สวัสดีครับนะวันนี้ผมได้ออกตกปลานะครับ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2568 วันนี้ผมจะมาหมายใกล้ๆบ้านนะครับ วันนี้หมายก็คือคลองท่าข้ามนะครับ แต่ว่าเราจะมาหลังสนามบอลลุงย้อยนะครับ ตรงนั้นจะมีปลาตะเพียนค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นสายขาวครับ แต่วันนี้ผมมีความตั้งใจที่จะมาหาปลานิลนะครับ เรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะไปทางประตูน้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือประตูน้ำท่าข้าม พอเราถึงประตูน้ำเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตามวงเวียนนะครับ จุดนี้เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ จะมีซอยที่ไปหลังสนามบอลนี่ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปเลย ตอนนี้ก็6 โมงแล้วแต่ก็ยังไม่สว่างครับเลี้ยวซ้ายตามทางไปเลยครับ เดี๋ยวก็จะเจอของข้างหน้านะครับ ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามบอลลุงย้อยนะครับ นี่ครับ ที่ที่เราจะตกปลากันวันนี้ ผมจะลองดูแถวๆนี้กัน หาที่จอดรถ นี่ครับ นี่คือหมายตกปลาสนามหลังสนามบอลลุงย้อยครับเนื้อฝั่งตรงข้ามจะเป็นสนามบอลแล้วคือสภาพหมายกันนี้ต่อ6 โมง 10 นาทีแล้วครับ ยังไม่สว่างเลย แต่ก็ยังพอมองเห็นนิดหน่อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสนามบอลนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะลองลงแถวนี้ดูครับ เราจะมาตามหาปลานิลในดงปลาตะเพียนนะครับ เผื่อวันนี้เราจะได้เจอบ้าง เพราะหาตัวยากมากปลานิลแต่ว่าปลาตะเพียนก็ค่อนข้างจะหาง่ายนิดนึงไหนก็ลองติดตามดูครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหมกับหมายหลังสนามบอลย้อยประตูน้ำท่าข้ามครับผม ครับอันดับแรกเราประกอบเสร็จเบ็ดเสร็จสักหนึ่งชุดลองดูก่อนครับ เพราะว่านี่เป็นหมายธรรมชาติครับเป็นคลองธรรมชาติ มันก็เสี่ยงที่จะมีการลงตะข่ายตอนกลางคืน แล้วก็ยังเก็บไม่เสร็จหรืออะไรประมาณนี้ลองเสี่ยงดวงดูว่า <laughs> เราจะโดนตะข่ายไหมเราก็ลองตีดูก่อนครับสักชุดหนึ่งก็คือถ้าติดก็คือขาดไปเลย แต่ถ้าไม่มีอะไรก็คือสามารถตกได้ โอเคครับ สรุปว่าไม่มีตะข่ายแล้ว เดี๋ยวก็จะผสมเหยื่อครับ เหยื่อของเราวันนี้ก็เป็นเหยื่อสลัมของนาเบิร์ดนะครับ อาจจะมืดนิดนึง จะมองเห็นไม่ออก เดี๋ยวตอนเช้าๆก็ให้ดูอีกที ครับ ชุดปลายสาย ประมาณนี้ครับ เอาอันนี้ครับ ตะกร้อวิ่ง ซิ่งสั้นๆ แล้วก็อันนี้ตะกั่วครับ ชิ้นสั้นๆนะครับ เอาเบ็ดสัก 0.8 0.5 ครับ อันนี้ 0.5 นะครับ ผมจะใช้ 2 เบอร์ 0.5 กับ 0.8 ครับ เหยื่อเม็ดแรก ก็เป็นเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟม นี่ครับ นี่ครับ ลงเหยื่อชุดแรกนะครับ ชุดแรกเลย 6 โมง 38 นาที ลงเบ็ดเสร็จ เราก็มาลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้เราจะได้ปลานิลไหม คือความตั้งใจคือจะมาหาปลานิลในดงปลาตะเพียนครับ เอาละครับ ตัวแรก ลงเบ็ดเสร็จ 38 อันนี้ก็ 40 ครับ ได้ 2 นาที ตัวแรกเป็นตะโกกครับ ตะโกกไซส์เล็ก <laughs> คือ 2 นิ้ว 3 นิ้ว แต้มที่ 2 มาแล้วครับ ยังเป็นตะโกกเล็กอยู่ ไม่อยู่ครับ ว้าว นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนครับ เนี่ยปลาตะเพียนครับ อันนี้เป็นปลากระมังครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับ นี่ก็ 3 นิ้วกว่า 4 นิ้วครับผม ปลาตะเพียน ได้ตะเพียนครับผม มีทั้งตะโกกมีทั้งปลาตะเพียนครับโหกินไม่พัก ปลาตะโกกเลยครับ
ทำให้ผู้ชายรู้สึกน่าเบื่อดังนั้นเขาจึงจ้างเลขาใหม่ เลขาที่สวยงามคอยอยู่เคียงข้าง ทั้งคู่มักจะอยู่ด้วยกันตลอด ผู้หญิงไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกที่มีมาหลายปี ยังคงทำให้ตัวเองชา จนกระทั่งหายจากโรคร้ายแรง เธอเพิ่งรู้สึกตัวเหมือนตื่นจากความฝัน เธอรู้งานที่บริษัทของเขาดาเซินจูผ่านไปไม่กี่วัน เธอจะบินไปต่างประเทศ ก่อนที่จะไป ผู้หญิงเตรียมข้อตกลงการลาออกอย่างเงียบๆ เพียงแค่รอให้สามีเซ็นชื่อ
ตะโกกน้อย
ขณะโอ้ใช่แล้ว ฉันจะโอนเงินค่าอาหารให้คุณมื้ออาหารไม่แพงมาก ให้ฉันไปซื้ออาหารเถอะ ฉันโชคดีมากเลย เฉินซี่หลาน คุณทำอาหารอร่อยแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ก็ยังทำให้ฉันกินอยู่ดี พี่จือม่อไปกันเถอะ ผูกมันให้แน่นหนา เราจะไม่แยกจากกันในชีวิตนี้แน่นอน โอเค ฉันจะทำมันอย่างนั้นจะไม่ถอยออกในชีวิตนี้
ว่าตะเพียนน้อย ตะโกกน้อยๆเกี่ยว ปลากระมังเล็กๆอ่ะกินดีเลย ปลาเล็กไม่มีปลาใหญ่ ปล่อยดึง น่าจะตะโกกอะปล่อยมันอยู่นั่นแหละเอาตัวนี้ เอาได้ทีละตัวดีกว่า เพราะว่าผักไปข้างหน้าอีกนานก็หยุดอยู่ดี ตะเพียนพวกโอ้ เอ้านึกว่าตะเพียน
ใจสวยอยู่เนี่ย
เฮ้ยเป็นตัวแรกแหละ
เนอะ
ปลาตะเพียนนะครับ ตะเพียนนี่ครับ โอ้ปลา จะโกกน้อย
เดือนก็ผ่าน ผ่านแดดผ่านกลางอยู่คนเดียวอะ
นะครับมีตะโกกใสนิล นี่ตะโกกเล็กเลยครับตะโกกไซส์เล็ก
คงไม่ได้อวดรวยหรอกมั้ง
ตะโกกนะครับ
น่ากลัวเกินไปแล้ว
ตะโกกเล็กๆเลย เอานะตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ 11 โมง ใช้เวลาตกปลา 6 6 7 8 9 10 11 เดี๋ยวก็ประมาณสัก 4 ชั่วโมงที่ตกปลา เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้สักกี่ตัว ต้องเชือกยาวๆลงไปไม่ได้เลย ชันมาก ตะโกกน้อย
ไอ้หน้าฝนนี่แหละ ใหญ่
เดี๋ยวเรามาลุ้น
หมดแล้ว